止めら
สวัสดีคร
สวัสดีคร
れない。
ับโอ้ผมเหมือนกันนะครับแบงค์ทัศนัยวิทยาการ
ับผม ครับผมเหน่งวรวุฒินะครับ
อ่าวันนี้อยู่รายการ
มาจิเมะสัญจรครับผม
อ่าเราอยู่ที่จังหวัดอะไรครับพี่เหน่งวันนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่หนองจอกกรุงเทพมหานครครับแบงค์ครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับพี่
ครับ
แล้วที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่
ตรงนี้เขาเรียกว่าถนนฉลองกรุงครับผมซอย้ที่แปดครับผม
โอ โอ้ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากจะแวะเวียนมากินสาขาฉลองกรุงยี่สิบแปดก็คือมาที่นี่ได้เลยใช่ไหมครับพี่เหน่งอ
ใช่ครับผมมาที่นี่ได้เลยครับ
ืมร้านนี้เขาบอกว่ามีร้านดีร้านดังร้านเด็ด
ครับ
ของชานมไข่มุกอีกแล้วนะครับก็คือแบรนด์ของ
ถูกต้องครับผม มาจิเมะครับผม
มาจิเมะนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับลูกค้ารออยู่ด้านในร้านแล้วนะครับผมวันนี้นะครับพิเศษอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับร้านนี้นะครับเห็นเขาบอกว่านมสดบาชูก้าอร่อย
ใช่ครับผมเป็นเมนูขายดีอันดับต้นๆของร้าน
อ่าแล้วก็ โอ้
ครับผม
แล้วเราก็ลองมีการลองชิมมาแล้วใช่ไหมพี่โอเคครับเดี๋ยววันนี้นะครับไปพบเจ้าของร้านกันเลยครับรออยู่ด้านในแล้วนะครับพี่นะครับ
ใช่ครับผม ครับ
ไปพบกันเลย
ครับผมไปครับ
止められないこの熱い想いは Only for you 抑えられないこの熱い恋は Only for you。
โอเคครับวันนี้ผมอยู่กับลูกค้าแล้วนะครับผมวันนี้ไปถามมันครับว่าทำไมถึงเลือกแฟรนไชส์มาจิเมะนะครับแล้วก็ทำไมแถวนี้ถึงเมนูนมสดบาชูก้าถึงขายดีนะไปถามกันเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อนิรมนค่ะ
พี่นิรมนนะครับผมพี่นิรมนเปิดแบรนด์มาจิเมะมานานหรือยังครับ
ค่ะ อ่าได้ประมาณสิงหานี้ครบหนึ่งปีแล้วค่ะ
อ๋อถ้าสิงหานี่ครบปีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาค่ะ
โอ้
ค่ะ
โอเคครับอันนี้เปิดที่ที่หน้าบ้านเองเลยใช่ไหมครับ
ที่มาดามมา
โอ้โอเคครับผมแล้วตรงตรงที่บ้านนี่มีร้านอาหารอยู่ด้วยไหมตรงนี้
ค่ะ อ่าด้านข้างเป็นร้านอาหารตามสั่งแล้วก็มีข้าวแกงด้วยค่ะ
โอ้ถ้าเกิดลูกค้าเขาอยากจะแวะเวียนเข้ามาชิมสามารถมากิน
ใช่เรา เข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าให้ไปส่งที่ร้านค้าก็ได้ค่ะ
อืม อ๋อ
สั่งเราก็เดินไปส่งให้ค่ะ
โอเคครับผมแล้วเมนูที่ร้านเมนูอะไรขายดีครับ
อ่าก็จะเป็นอ่า ชานมไต้หวันใส่ไข่มุกนะคะแล้วก็อ่านมสด brown sugar ค่ะแล้ว
นมสดบาชูก้าครับแล้วก็
ค่ะแล้วก็ไต้หวัน brown sugar ค่ะ
อ่าไต้หวันบาชูก้านะครับเป็นสามเมนู
ค่ะ
signature หลักเลยใช่ไหมครับทำไมลูกค้าถึงเลือกเมนูนี้ของเราล่ะครับ
ใช่ค่ะ อ่าเขาบอกว่ามันหอมอร่อย อ่ากลิ่น brown อ่ะมันจะทำให้กินแล้วชื่นใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืมโอเคครับ
ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าที่ร้านเขาบอกมันเข้มข้น
อืม
ค่ะเราใส่แบบเต็มเลยค่ะ
อืม
ก็คือไม่ลดปริมาณหรืออะไรเลยค่ะไม่มีกั๊ก
ไม่มีกั๊กเลยใช่ไหมครับ
อ๋อถึงว่าลูกค้า
เลยค่ะใครชอบหวานก็จัดให้เลยค่ะ
อ่าลูกค้าถึงติดใจกันเยอะใช่ไหมครับผมถามนิดนึงว่าทำไมเราถึงเลือกแฟรนไชส์มาจิเมะล่ะครับ
ใช่ค่ะ อืมครั้งแรกที่ที่ไป เดินตามคุณชายนะคะก็จะลองชิมมาเกือบหลายหลายแบรนด์มากเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็มาเจอแบรนด์เนี้ยค่ะ
อืม
ว่าชาชาไต้หวันไข่มุกเนี่ยมันหอมกลิ่นมันหอมมาก
อืม อืม
เพราะลูกสาวเป็นคนกินชอบกินชาไต้หวันด้วยเขาก็จะรู้ว่าอะไรหอมอะไรไม่หอมอะไรเงี้ยอะไรอร่อยนี่ก็
อืม อืม อืม
คือเป็น
ที่มาใช่ไหมครับ
ที่มาค่ะ
ก็คือเราเนี่ยมีการที่เราไปเดินดูสำรวจก่อน
ใช่
ตอนแรกไปกินมาหลายแบรนด์เลย
ใช่ค่ะสำรวจตลาดหลายแบรนด์มาก
พอมาเจอแบรนด์นี้ชาไต้หวันหอมอร่อยใช่ไหมครับ
ประมาณห้าหกแบรนด์มั้ง
อืมแสดงว่าลูกสาวนี่เป็นเขาชอบในการในการชิมชาอยู่แล้วครับ
<laughs> ชอบมากใช่ค่ะใช่ค่ะ
พอพอพอตัดสินใจเลือกเลือกมาเปิดแฟรนไชส์ครับ ตอนที่ไปเรียนชงน้ำเรียนยากไหม
ค่ะ เออถามว่าไม่ยากแค่ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนิดๆตอนแรกก็ไม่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 มากเท่าไหร่ก็ต้องดูอ่าไอ้ที่เขาให้อ่า
จำได้หมดทุกเมนูเลย <laughs> โอเคครับ
อ๋อ
ไอ้ตารางมา
ครับก็คือให้
สูตรเนาะ
ก่อนค่ะแต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มได้แล้วเข้า
ดูสูตรก่อนใช่ไหมครับ อืม
เข้าเกือบปีก็เริ่มจำได้หมดแล้วค่ะ
ลูกค้าส่วนตัวชอบเมนูไหนที่สุดของ
ถ้าถ้าทานเองนะคะ ก็ชานมไต้หวันเลย
ขนมไต้หวันอืมโอเคครับผม
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมทางมาจิเมะสัญจรถึงนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมอยากให้ลูกค้าโชว์สักหนึ่งเมนูให้เราดูใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเมื่อกี้ผมถามลูกค้าแถวเนี้ยเขาบอกว่าตัวทานนมอ่าตัวนมสดบาชูก้าอร่อย
ค่ะ
เดี๋ยวผมอยากให้ลูกค้าทำเมนูนี้ให้เราดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้พบกันเลยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะมีการโชว์ทำเมนูนมสดบาชูก้าให้ทางทีมงานดูด้วยโอเคครับไปพบกันเลย
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
止められないこの熱い想いは Only for you 抑えられないこの熱い恋は Only for you。
โอเคครับ ถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับผม เมื่อกี้ลูกค้าเข้าไปชงน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมาแล้วเป็นช่วงจับรางวัลแล้วนะครับผม อยากได้อะไรของมาจิเมะครับ วันนี้ผมเอามาแจก มีทั้งผ้ากันเปื้อน มีครีมเทียม มีโกโก้นะครับ แล้วก็มีน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็มีรางวัลใหญ่ก็คือจับได้อันเดียวนะ ได้ของทุกอย่างเลย อ่า
เอาทุกอย่างเลยนะคะ
เอาทุกอย่างเลยนะครับ ขอให้สมหวังนะครับคุณพี่
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจับได้อะไรครับผม
ครับเชิญเลย โอเค
โอเคนะครับผม
ขออนุญาตนะครับ
นะครับ
โอ้ ได้ทุกอย่างครับผม
โอ้ย แจ็คพอตแตกโอ้โหได้ทุกอย่างเลยนะครับโอ้โหดีใจด้วยครับผมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับเดี๋ยววันนี้ผมเอาของมาแจกวันนี้ดีดีใจไหมครับแจ็คพอตแตกโอ้
โอ้ได้ทุกอย่าง ได้ค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ
โอเคครับผม
ยอดเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูของรางวัลกันเลยนะครับผมไป
ค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับนี่เป็นของรางวัลนะครับที่นำมาจิเมะนำมาแจกนะครับก็มีผ้ากันเปื้อนนะครับมีครีมเทียมมีโกโก้แฟตแล้วก็น้ำผึ้งนะครับวันนี้ลูกค้าได้ทุกอย่างที่มาจิเมะนำมาแจกเลยนะครับผมดีใจด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
นี้นะครับมาจิเมะสัญจรจะไปสัญจรที่ไหนต่อนะครับและรางวัลใหญ่จะแตกไหมนะที่สาขาอื่นนะครับคอยติดตาม อี พี ต่อไปนะครับผมวันนี้มาจิเมะสัญจรต้องขอบคุณมากนะครับที่ร่วมส่งทางรายการครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอให้ลูกค้าขาย ดีๆเฮงๆรวยๆแบบนี้ตลอดไปนะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับผมมีลูกค้านะครับมาซื้อเมนูชานมสดบาชูก้านะครับแล้วก็เมนูหมกเผือกนะครับแล้วก็อีกหลายเมนูนะครับเดี๋ยวไปถามกันครับว่าทำไมถึงเลือกชอบกินแบรนด์มาจิเมะนะครับลูกค้ารออยู่ตอนนี้แล้วนะครับผมพี่เนยเดี๋ยวเราไปกันเลยนะพี่
ครับผมได้ครับครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีคร บสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
น้องอันนา
น้องอันนา ลูกค้าลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
<laughs>
บิวค่ะ
คุณบิวนะครับผมผมถามตรงนี้นึงครับว่าเป็นแฟนแฟนคลับชานมมาจิเมะมานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
อืมชอบกินเมนูไหนครับ
นมสดบอชูก้าค่ะ
โอ้ แล้วเราชอบกินเมนูไหนครับ
น้องอันนาชอบกินอะไรครับ
ชอบมานานแล้ว
<laughs>
อ๋อเขินนะครับ ทำไมถึงชอบกินเมนูนี้ครับ
หวานมันกลมกล่อมอร่อยค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้มาถึงรายการผมเป็นมาจากรายการมาจิเมะสัญจรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีการแจกน้ำเมนูนมสดบาจูก้านะ
ค่ะ ได้
นะครับร่วมสนุกกับการจับรางวัลสักนิดหนึ่งนะครับผมอ่าผ้ากันเปื้อนแล้วก็มีแมสมาแจกแล้วก็มีรางวัลก็คือได้น้ำเพิ่มหนึ่งแก้ว
ค่ะ
อ่านะครับแล้วก็มีรางวัลใหญ่คือได้ของทุกอย่างที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเลยแล้วก็ไปดูกันครับว่าวันนี้พี่จะได้อะไรเนาะโอเคนะครับผมเดี๋ยวของมาแจกกันครับ
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะจับรางวัลว่าจะได้อะไรหนูอยากได้อะไรลูกอ่า
อ่า น้องอันนาจับเลยครับอ่ะมาให้อาครับอาเปิดให้ครับ
ให้อาให้อาแกะให้ไหม
อาเปิดอ่า
ถือให้นะครับพี่
จับได้เป็นรางวัลนะครับ เป็นรางวัลไข่มุกครับผม
อ่า นะครับผมก็คือได้น้ำพร้อมกับไข่มุกนะครับอ่า
ตัว ครับผมอ่า
โอเคครับขอบคุณมากที่ร่วมสนุกกับทางรายการนะครับขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ